สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับ วิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้า มาจ้ามา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ ตัวชี้วัด ข้อที่ 1 เคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่ ข้อที่ 2 แสดงการเคลื่อนไหวที่สะท้อนอารมณ์ของตนเองอย่างมีอิสระค่ะ ค่ะ ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระได้ 2. ปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระ และ 3. ชื่นชมการแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระที่สวยงาม ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องที่ 2 นะคะ เรามาฟังสรุป เรื่องที่ 1 ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ค่ะ เรื่องที่ 1 ที่เราเรียนไปนั่นก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระค่ะ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระนั้น ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามความรู้สึกของนักเรียนนะคะ จะทำให้เกิดความสนุกสนานค่ะ และยังเกิดความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะ ท่าทางที่เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็มีทางการแสดงท่าทางดีใจ การเต้นรำ หรือการแสดงสีหน้า ท่าทางต่างๆค่ะ รวมไปถึงคุณครูได้ยกตัวอย่างเพลงกระต่ายเข้าโพรงจำได้ไหมเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ร้องเพลงเพราะกันทุกๆคนเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูเรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้กันเลยนะคะนักเรียน เรื่องที่ 2 การเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ จะต้องใช้อวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น แขน ขา มือ เท้า หรือลำตัวนะคะ ในการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบ จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ 2.1 การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เราก็จะอยู่นิ่งไม่ขยับไปด้านหน้านะคะ เช่น การยืนค่ะนักเรียน การนั่งเรียนหนังสือ หรือการนอนนั่นเองค่ะ 2.2 การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะคะ เราก็จะขยับไปด้านหน้าหรือว่าถอยหลัง โดยใช้อวัยวะของนักเรียนนะคะ ในการขยับค่ะ เช่น การวิ่งค่ะ การคลาน รวมไปถึงการเดินด้วยนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปขยับร่างกายอย่างมีรูปแบบพร้อมๆกันเลยนะคะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เรื่องที่ 3 การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะ ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้นะคะนักเรียนจะนำมาใช้ให้เกิดความสัมพันธ์ โดยการใช้จังหวะเข้ามาประกอบค่ะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม มีระเบียบแบบแผน พร้อมกับทำให้เกิดความพร้อมเพรียงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างจังหวะที่ใช้ในการประกอบการเคลื่อนไหว 1 ค่ะ จังหวะเพลงมาร์ช ก็จะท่องดังนี้นะคะนักเรียน แตรก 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 ตาราแลก แตก 2 ค่ะ จังหวะเพลงกราว ก็จะท่องดังนี้นะคะนักเรียน ตุ้ม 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 3 ค่ะ จังหวะเพลงเซิง ก็จะท่องดังนี้นะคะนักเรียน ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ นักเรียนลองฝึกท่องกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบใช่ไหมคะ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบเนี่ย ก็จะสามารถแบ่งได้2ลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เช่น การนั่งเรียนหนังสือ การยืน หรือแม้กระทั่งการนอนนั่นเองค่ะ และก็หัวข้อที่2ที่แบ่งได้นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ ยกตัวอย่างเช่น การวิ่ง การเดิน หรือการคลานนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบ ก็จะสามารถนำไปใช้ในเพลงชูมือขึ้นแล้วหมุนใช่ไหมคะ ค่ะ หัวข้อที่3ที่เราเรียนต่อเนื่องกัน ในสื่อการเรียนครั้งนี้ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะ นั่นก็คือการนำจังหวะเข้ามาประกอบกับการเคลื่อนไหว เพื่อให้เกิดความถูกต้องพร้อมเพรียงนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างทั้งหมด3เพลง ดังนี้ค่ะ 1. เพลงมาร์ช 2. เพลงกราว และ 3. เพลงเซิงนั่นเองค่ะนักเรียน การบ้านสำหรับวันนี้คือ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายคลิปร้องเพลงชูมือขึ้นแล้วหมุนค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติท่าประกอบเพลง โดยให้นักเรียนคิดท่าทางตามความคิดของตนเอง อย่างสร้างสรรค์นะคะ จากนั้นให้ส่งนะคะ ทางไลน์ค่ะ โดยถ่ายวิดีโอเสร็จนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่นะคะ ให้ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูโจอี้นั่นเองค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้การบ้านไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูได้สั่งไปนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่องฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการเรียนการสอนค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ